หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว เจ็ดนาฬิกา หกโมงเกิงถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอ kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ และเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ปิ้งมาพบกับรายการ มก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะเจ้า และทีมงาน โดยเฉพาะฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเป็นประจำข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าก็คงจะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกู้วันพุธหกโมงครึ่งแผ่วเจ็ดโมงเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่วหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตรโดยเฉพาะการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เฮาอยู่กับป้อหลวงศักดิ์ชาญขัดปัญญานะเจ้าก็เป็นป้อหลวงบ้านสันเจดีย์ยางส้มหมู่สี่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะเจ้าที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเจ้าแล้วก็ที่ผ่านมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้จะมีโครงการต่อยอดอะไรอย่างจะได้เราไปขอความรู้กันดีกว่านะเจ้าซึ่งโครงการนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะเจ้าก็มีดอกเตอร์ภพพรเศรษฐพฤกษาดูแลอยู่ในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะเจ้าซึ่งอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลท่านศักดาวิเชียรศิลป์ท่านก็มีพิธีลงนามความเข้าใจ กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสผู้จัดการเปิ้นนั่นเองเนาะรายละเอียดเป็นจะได้เฮามาอู้คุยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำกันพ่องในพื้นที่อำเภอบ้านฮ่องจังหวัดลำพูนนะเจ้าทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกไปพบกับป้าหลวงศักดิ์ชาญขัดปัญญาผู้ใหญ่บ้านบ้านสันเจดีย์ยางส้มกันดีกว่าสวัสดีเจ้าป้าหลวงเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เจ้าน้องเสงเพียรจากวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่เนาะช่วงนี้เราคงมาเล่าให้เจ้านุฟังเกี่ยวกับโครงการโดยเฉพาะโครงการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่เป็นตัวแทนภาคเหนือเฮานะเจ้าตอนนี้ดำเนินการในพื้นที่บ้านสันเจดีย์ยางส้มหมู่สี่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะเจ้าอยากจะให้เล่าถึงที่มาของโครงการนี้เป็นจะได้พ่องแล้วก็การดำเนินงานที่ผ่านมาเห่าตัวอาจารย์ป้าหลวงศักดิ์ชาญเจ้า
ครับผม ที่ไปที่มานะครับของโครงการ ศึกษาพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ บ้านจันจีดียางส้มนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับก็สืบเนื่องมาจากเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับมันก็ทุกจังหวัดนะครับที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับเช่นในบ้านโฮ่งนะครับจะเป็นพื้นที่ ทำการเกษตรหลักนะครับเมื่อก่อนๆนะก็จะเป็น พืชหลายชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็นพืชล้มลุกก็เป็นหอมกระเทียม มะม่วงลำไยนะครับแล้วก็ ข้าวโพดต่างๆนะครับ แต่ช่วงปัญหาหลังๆหลังจากที่พื้นที่ ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับภาวะภัยแล้งนะครับ ก็ทำให้ พืชหลักนะครับของ บ้านสันเจดีย์ยางส้มเฮาที่มี เนื้อที่ ในการเพาะปลูกการเกษตร ก็ในพื้นที่หมู่สี่นี้ก็คือถือว่า จะเป็น หมู่บ้านนะครับที่ มีเนื้อที่การเกษตรรอบหมู่บ้านนะครับทั้งหมด เพราะว่า กลุ่มเกษตรกรนะครับก็บ่ใช่จะเป็นคน พื้นที่ในบ้านสันเจดีย์ยางส้มนะครับครบหมดนะครับเพราะว่าจะมีหลากหลายหมู่บ้าน นะครับ
เจ้า
ใน อำเภอบ้านโฮ่งเฮานะครับที่มีเนื้อที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของบ้านสันเจดีย์ยางส้มครับ
ตอนนี้เราก็มีพืชหลากหลายชนิดเหมือนกันก็เจ้าหลังจากเจอปัญหาภัยแล้งมาเนี่ยเจ้าป้าหลวง
หลังจากเจอปัญหาภัยแล้งนะครับมันก็คือมะม่วงนะครับซึ่งเป็นพืชหลักนะครับมะม่วงเขียวมรกต
เจ้า
ของ อำเภอบ้านโฮ่งเฮานะครับที่จะเพาะปลูก ได้ในอำเภอบ้านโฮ่งที่ว่าจะมีการ เก็บผลผลิตนะครับไว้ได้นานที่สุดก็ถึงเดือนสิงหาคมนะครับของทุกปี ก็ได้มีเกิดปัญหายืนต้นตายนะครับยืนต้นตายดังนั้น ก็ทางกลุ่มนะครับกลุ่มเกษตรกรนะครับก็ได้มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านเฮานะครับ ก็ได้มีการยื่นเรื่องนะครับขอโครงการ น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรรูปแบบที่หนึ่งนะครับ จากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการลงมาสำรวจพื้นที่นะครับ ในการ ความเสียหายครับของภัยแล้ง และหลังจากนั้นนะครับในเมื่อเรื่องนะครับที่คำร้องคำขอและก็พร้อมรูปภาพการประกอบแผนที่แผนผัง เข้าสู่ถึงสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะครับ ก็ได้มีการพิจารณาและก็ได้ลงศึกษาและเป็นความจริงและก็ให้ความช่วยเหลือได้การสนับสนุน คือบ่อน้ำบาดาลสองบ่อพร้อมกับหอถังสามสิบคิวนะครับเพื่อเป็นการนำร่องทดสอบ นะครับก็ถือว่าหลังจากที่ได้น้ำ บาดาลรูปแบบที่หนึ่งนะครับ จากปัญหาพื้นที่ที่อยู่ ที่สูงนะครับที่สามารถเจาะบ่อบาดาลน้ำตื้นได้ ตอนนี้นะครับกลับมาเขียวขจีและก็สามารถ เพาะปลูกพืชล้มลุกนะครับบอกว่าจะเป็น ผักป้อมไอ้ปื้นช่ายกวางตุ้งคะน้าต่างๆนะครับก็ทำให้ พี่น้องชาวบ้านกลุ่มเกษตรกรนะครับได้มี รายได้นะครับรายวันรายเดือนรายปีหมุนเวียนตลอดนะครับ ครับหลังจากนั้นในเมื่อทาง สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ได้ลงมานะครับได้ลงมาตรวจสอบ ติดตามนะครับติดตามของกลุ่มเพราะกลุ่มเฮานะครับ ก็จะมีการ ตั้งนะครับตั้งกลุ่มเป็นลักษณะที่เป็นรูปแบบของมีประธานรองประธานเหรัญญิกทำบัญชีนะครับรายรับรายจ่าย พร้อมกับรูปกลุ่มของรูปแบบที่หนึ่งนะครับและหลังจากนั้นก็มีการ มีการทะเบียนเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร นะครับรูปแบบที่หนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ครับและหลังจากนั้นนะครับสืบเนื่องมาเนื่องจากพื้นที่บ้านสันติดียังส้มเฮานะครับเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่การเกษตรเยอะมากนะครับที่ว่าเป็นที่ลุ่มแล้วก็ ทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเพิ่นก็ได้เล็งเห็นนะครับเล็งเห็นว่าพื้นที่บ้านสันติดียังส้มเนี่ยเหมาะสำหรับการที่จะทำโครงการ นำร่องก็คือโครงการศึกษาพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่นะครับเป็นตัวแทนของภาคเหนือตอนบนเฮานะครับซึ่งโครงการนี้นะครับตามที่ท่านผอ.นะครับเพิ่นได้คุยมาก็คือว่าทั่วประเทศไทยเฮานะครับจะมีอยู่หกแห่งนะครับที่โครงการใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่สำหรับลำพูนเฮานะครับก็จะเป็นตัวแทนก็คือบ้านสันคีรียางส้มนะครับที่ ได้เป็นตัวแทนในการรับโครงการนี้นะครับพร้อมมีการ ขุดเจาะนะครับตั้งหอถังแล้วก็มีการ เปิดจ่ายระบบน้ำนะครับตั้งคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้กลุ่มเกษตรกรนะครับที่จากเคยประสบปัญหาภัยแล้งนะครับตอนนี้ก็กลับมานะครับมีน้ำใช้มีการเพาะปลูกหมุนเวียน ตลอดทั้งปีนะครับก็ทำให้พี่น้องกลุ่มเกษตรกร มีรายได้รายวันรายเดือนรายปี สำหรับรายปีนะครับก็คือพืชหลักก็คือมะม่วงเขียวมรกตชินหงมหาชนก มันศรีวิชัยนะครับหลายๆหลายๆหลายๆสายพันธุ์นะครับที่กลุ่มเกษตรกรนะครับได้มีการ ทำเป็นอาชีพหลักนะครับ
ก็ถือว่าทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยอีแม่งะเจ้าป้อหลวงเจ้า กะ
ครับตัวนี้ก็ทำให้จากที่กลุ่มเกษตรกรนะครับจากที่บ่เคยมีแหล่งผลิตน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรทั้งรูปแบบที่หนึ่งและของเกษตรแปลงใหญ่นะครับที่ได้ในตอนนี้ก็เคยนะครับเป็นหนี้เป็นสินนะครับเพราะว่าบ่สามารถจะหาน้ำแหล่งน้ำที่ไหนมาหล่อเลี้ยง
เจ้า
พืชผักพืชผลได้นะครับแต่ตอนนี้ กลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ลืมหูอ้าปากได้นะครับก็มีรายได้นะครับคือ บ่บ่มีความเดือดร้อนเหมือนทุกๆครั้งนะครับเพราะตอนนี้ก็คือว่า ปัจจัยหลักของการ การทำเกษตรนะครับ ก็คือต้องมีน้ำนะครับตอนนี้ทาง หมู่สี่บ้านสันคีรียางส้มของเฮานะครับ ได้การขยายนะครับขยายเนื้อที่แปลงเกษตรที่ยังบ่ทั่วถึงนะครับ จากเดิมโครงการ ศึกษาพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่นะครับในแผนผังมันจะมีอยู่ห้าร้อยไร่นะครับ ตอนนี้ทาง คณะกรรมการเฮาได้มีการลองจ่ายน้ำและก็ขยายท่อเพิ่มเติมนะครับ และก็ถือว่าน้ำเพียงพอนะครับเพียงพอทุกจุดนะครับก็เลย ตอนนี้ขยายไปได้อยู่หกร้อยเจ็ดสิบไร่นะครับ และก็มีกลุ่มสมาชิกนะครับกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ อยู่หนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายนะครับที่เข้าเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำ บาดาลเกษตรแปลงใหญ่ของบ้านสันคีรียางส้ม และในตอนนี้นะครับก็ได้รับแจ้งนะครับได้รับแจ้งจาก สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะครับก็จะมีการต่อยอด ต่อยอดก็คือจะมีการเจาะ และก็พร้อม รูปแบบหอถังแบบ ยี่สิบ คิวนะครับ เพื่อเสริมนะครับ เสริมทางปลายทางที่น้ำเกษตรแปลงใหญ่ยังส่งไปบ่ถึงนะครับ ก็จะเพิ่มให้ กันจุดหนึ่งนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ หลังจากที่ว่าโครงการ น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับ ทั้งรูปแบบที่หนึ่งและก็ของเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่เข้ามานะครับ การเป็นอยู่ของราษฎรและกลุ่มเกษตรกรนะครับ ก็จากที่เคยมีภาวะความเดือดร้อนนะครับค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ต้องไปจ้างคนที่เป็นมือบ่อเสมอนะครับก็อันนี้ก็ถือว่า บ่มีรายจ่ายเพิ่มนะครับ ก็คือมีรายรับก็ถือถือว่าการเป็นอยู่ของพี่น้องกลุ่มเกษตรกรบ้านสันจีดียางส้ม และหมู่บ้านใกล้ๆเคียงที่มีพื้นที่นะครับ ที่น้ำ ทั้งรูปแบบที่หนึ่งและก็เกษตรแปลงใหญ่บ้านสันจีดียางส้มของเรา จ่ายไปทั่วถึงตอนนี้ ความเป็นอยู่ก็เป็นไปในทางที่ดีมากไอ้ทิศทางที่ดีมากๆครับ
เจ้า ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีอีนาเจ้าพ่อหลวงเนาะที่เราได้โครงการ
ครับเป็นโครงการที่ดีมากๆและก็เป็นสิ่งที่ว่า
นี้เข้ามา
สำคัญนะครับ และก็ตอนนี้นะครับก็ทางกลุ่มก็มี
เจ้า
นะครับ มีการจัดทำระเบียบ ในการอนุรักษ์รักษานะครับ ของกลุ่มน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับ เพราะว่าการที่ว่าเราจะได้โครงการแต่ละโครงการมาแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะครับ มันจะต้องมีการสอดคล้องนะครับของพื้นที่ พื้นที่ในการที่ว่าทางสำนัก ทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะต้องลงมาสำรวจดู ว่าพื้นที่เฮาเหมาะครับสำหรับจะตั้งโครงการน้ำบาดาลแบบไหน รูปแบบที่หนึ่งจะแบบไฟฟ้าหรือ อ่าแบบห้าสิบไร่ แปดสิบไร่แบบ แผงโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ว่า สำหรับพื้นที่ของบ้านสันติดียางส้มเฮานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับ คือว่าเป็นเนื้อที่ที่ว่าหมู่บ้านอยู่อยู่ตรงกลางนะครับ ล้อมรอบนะครับ ทั้งสี่ทิศเนี้ยจะเป็นพื้นที่การเกษตรทั้งหมดครับ
ก็เลยได้โครงการนี้มานะเจ้าซึ่งวันนั้นที่ทีมทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้ลงไป เยี่ยมตัวนะเจ้าในพื้นที่โดยเฉพาะมีการติดตามงานนะเจ้าแล้วก็ให้คำปรึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะเจ้าท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิโรจน์อิมพิทักษ์ท่านก็เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่ สิบสาม แล้วก็เป็นที่ปรึกษาท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สอบแปดท่านก็ได้ลงไปพร้อมกับดรภพพรสิทธพฤกษานะเจ้าผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ซึ่งก็ดูแลในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะเจ้าแต่วันนั้นที่เราลงไปก็ที่บ้านป้อหลวงนี่พอดีเลยเนาะบ้านสันเจดีย์ยางส้มหมู่สี่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนแล้วก็ถือว่าเป็นโครงการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่นะเจ้าเป็นตัวแทนของภาคเหนือตอนบนเฮาโตยตอนนี้จากพื้นที่ห้าร้อยไร่ขยายไปเป็นหก
ครับ ครับ
หกร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่มีสมาชิกกันนักกับเจ้าป้อหลวงตอนนี้
ตอนนี้สมาสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายครับ
พูด เจ้า
สำหรับอันนี้ของของ น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ครับ
เจ้าแล้วก็
ส่วนรูปแบบที่หนึ่งนะครับก็มีกลุ่มสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายครับ
เจ้านะเจ้าในพื้นที่แปดร้อยกว่าให้แล้วก็สมาชิกก็นักเลยนะเจ้าที่เราจะเจอกันการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเนี่ยนะเจ้าสมมุติว่าเกษตรกรกลุ่มอื่นเปิ้นใครได้โครงการจีอี้พ่องนี่ผู้หลวงพอจะมีคำแนะนำก็ว่าเราจะต้องเขียนโครงการจะได้พื้นที่เราจะต้องเป็นอย่างไรก่อนแล้วเราถึงจะพอไปที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางที่ดูแลแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะเจ้าป้อหลวงเจ้า
ครับใช่ครับเพราะว่าการที่เราจะทำโครงการ แต่ละโครงการนะครับเราจะต้องดูถึงพื้นที่นะครับพื้นที่ของเราคือว่าการที่ว่าเรา จะทำโครงการโครงการใดโครงการหนึ่งไปนะครับเพื่อของบประมาณสนับสนุนในการช่วยเหลือเกี่ยวกับแหล่งน้ำบาดาลนะครับ ความพร้อมของเราจะต้องมีนะครับเพราะว่า อย่าง กรณีนะครับกรณีทั้งรูปแบบที่หนึ่งและก็เกษตรแปลงใหญ่นะครับ เราจะต้องมีเนื้อที่ในการสร้างหอถังและก็ขุดเจาะนะครับเราต้องเตรียมไว้หมดตอนนี้เรายื่นไปนะครับหากโครงการของท่านได้รับการอนุมัติจากสำนักงานทรัพยากรเขตหนึ่งลำปางนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาลงมาสำรวจนะครับเขาจะต้องพร้อมพร้อมในพื้นที่ สามารถนำเส้นไปดูจุดที่เราได้มีการเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วว่าเราจะขุดเจาะตรงนี้ นะครับตั้งหอถังตรงนี้นะครับแล้วเราควรจะดูนะครับดูถนนหนทางนะครับที่ว่าการที่จะเคลื่อนย้ายหอถังนะครับที่ว่าใหญ่ๆขนาด ร้อยคิวแบบบ้านสันติดียางส้มทั้งสี่ลูกนะครับต้องใส่เทรลเลอร์นะครับ แต่สามารถจะเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับ <coughs> จะต้องมีการ ถอยนะครับ ต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่แล้วก็ใส่สิบล้อนะครับมีการค้ำสายไฟกัน อย่างรูปแบบ ที่หนึ่งหรือว่ารูปแบบขนาดกลางๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นหอถังแชมเปญ ยี่สิบ คิว หรือว่า สามสิบ คิว นะครับเปิ้นก็จะบรรทุกมาทีเดียวแบบ สามารถที่ว่าจะถอดและมาประกอบที่นี่ได้นะครับ ดังนั้นก็จึง จะต้องขอฝากให้กลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่มีความต้องการ ที่อยากจะขอสนับสนุนโครงการน้ำบาดาลของสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะครับ ก็ขอท่านได้ ดูพื้นที่นะครับ เนื้อที่ของท่าน จะต้องเป็นเนื้อที่ที่ บ่สามารถ เจาะน้ำบาดาลน้ำตื้นได้หรือว่าเจาะได้แล้วว่าช่วงแล้งๆมันแห้ง ท่านก็ต้องดูเนื้อที่ของท่าน ที่เชื่อมต่อกันนะครับ เป็นเป็นผืนเดียวกันไปนะครับ เวลาในการรับโครงการนะครับ การขุดเจาะหรือว่าวางท่อนะครับ เนื้อที่นะครับ ทางช่างหรือว่า ของสำนักนะครับเพิ่นจะได้ลงมาวัดแล้วก็จะได้ลงมาทำแผนที่นะครับ เพื่อเป็นการที่ว่าโครงการของท่าน นะครับ จะสมมติว่า แปลงเกษตรอยู่ตรงนี้แปลง เว้นไปทันสี่ห้าแปลงมันนี้เพิ่นมาเอาแล้วข้ามไป อันนี้คือเป็นการเสียเวลาจนถ้าเป็นลงมาสำรวจจริงๆนะครับโครงการตรงนี้
เจ้า
มันจะทำให้ เสียผลประโยชน์กับท่อนะครับ แล้วก็ ก็ขอท่านรวบรวมกลุ่มไว้ก่อนนะครับ เตรียมสำเนาโฉนดสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่จะขอใช้น้ำนะครับเป็นรับรองสำเนาถูกต้องก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจเจ้าของที่ดินที่ยินยอมนะครับผู้ขุดเจาะผู้ตั้งหอถังเป็นต้นนะครับ
ก็ต้อง จำเป็นเรื่องการใช้น้ำแต่แต่เอเนาะขุดน้ำ
ครับ
บ่มีน้ำใจเรื่องของการเกษตรขนาดมะม่วงเขียวมรกตยังยืนต้นตายเอเนาะเจ้าที่บ้านโฮงเฮาเนาะก็เกิดภัยแล้งเฮาจึงต้องทำโครงการนี้ขึ้นมาขอรับการสนับสนุนจากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางซึ่งบรรดูในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนเฮานะเจ้าก็เลยโชคดีที่หมู่บ้านบ้านสันเจดีย์ยางส้มหมู่สี่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนก็ได้รับเข้าร่วมโครงการนี้โดยนะเจ้าตึงรูปแบบที่หนึ่งแล้วก็โครงการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่เป็นในพื้นที่ห้าร้อยไร่นะเจ้าตอนนี้ขยายเป็นหกร้อยเจ็ดสิบไร่เป็นตัวแทนของภาคเหนือตอนบนโดยนะเจ้าเพื่อเกษตรกรหรือว่าชุมชนอื่นเปิ้นให้ไปศึกษาเรียนรู้โครงการหมู่นี้เจ้าพ่อหลวงอันศักดิ์ชาญขัดปัญญาเจ้าเขาจะติดต่อทางช่องทางไหนอย่างใดเพิ่มเติมเจ้าพ่อหลวงเจ้าช่วงท้าย
ครับ ครับผม อ๋อ ติดต่อช่องทางนะครับก็ก็สามารถโทรมาได้นะครับโทรมาที่ผมแล้วก็เพราะว่าคณะกรรมการกลุ่มนะครับก็จะมีนะครับถ้าว่าเกิดมีการ
เจ้า
ลงพื้นที่ศึกษาดูงานนะครับเราก็จะมีการนำเสนอนะรูปแบบโครงการจาก วิดีโอทัศน์นะครับ PowerPoint นะครับเพื่อกับกลุ่มศึกษาดูงานนะครับได้รับทราบถึงที่ไปที่มา
เจ้า
ของรายละเอียดโครงการต่างๆนะครับที่มาถึงวันนี้ได้นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ป้อป้อหลวงศักดิ์ชาญขัดปัญญาผู้ใหญ่บ้านบ้านสันเจดีย์ยางส้มนะจ๊ะหรือว่าป้อหลวงเนาะเบอร์โทรศัพท์ป้อหลวงก็ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง ห้านะเจ้า ศูนย์
ครับผม
เจ้า ก็คงจะได้อู้คุยกันในเตื้อต่อไปเนาะวันพุธหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้ากับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางธกส ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนเรื่องแหล่งทุนต่างๆนะเจ้าวันนี้รู้จักกลุ่มผู้ใจน้ำบาดาลบ้านสันเจดีย์ยางส้มหมู่สี่ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนกับพ่อหลวงศักดิ์ชาญขัดปัญญานะเจ้าผู้ใหญ่บ้านบ้านสันเจดีย์ยางส้มเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง ห้านะจ๊ะศูนย์ แปดสอง
ครับ
หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง ห้าโอกาสหน้าปิกมาพบกันแถมทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กู้วันพุธหกโมงครึ่งแถวเจ็ดโมงเช้าวิทยุมกเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินยินดีจะนักที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้าป้าหลวงเจ้า
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา และเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลิ นหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลง